พรุ่งนี้นะครับอดีตนายกกัมพูชาฮุนเซนจะเดินทางมาเยี่ยมอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่บ้านพักแล้วก็บอกว่าจะมีการกินข้าวเที่ยงด้วยกันด้วยขณะที่นายกเศรษฐาปฏิเสธข่าวลือเรื่องดีลลับพายิ่งลักษณ์กลับไทยครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยถึงกรณีหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องการจะกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกับพี่ชาย นายกเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีการรายงานเข้ามาพร้อมบอกด้วยว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายส่วนที่มีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะมีดีลลับทางการเมืองรอบใหม่เกิดขึ้นโดยการพานางสาวยิ่งลักษณ์กลับประเทศต่อจากนายทักษิณนายเศรษฐาบอกว่ายังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ยืนยันว่านับตั้งแต่ที่นายทักษิณเดินทางกลับไทยมาทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ส่วนกระแสข่าวลือที่ว่าสมเด็จฮุนเซนประธานคณะองคมนตรีกัมพูชาอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีความสนิทสนมกับนายทักษิณจะเดินทางมาเยี่ยมนายทักษิณเป็นการส่วนตัวล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริงครับ ขณะที่อาการป่วยของคุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่ามีความดันสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังไม่ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลส่วนสภาพจิตใจหลังกลับมาอยู่บ้านตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว